สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูดอกบันเดียนัมนะคะ ดอกบันเดียนัมสีขาวนะคะ ไส้ของเขาเป็นสีเขียวเนาะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรชอบมากนะคะ สีขาวเขามีหลากหลายสีนะคะ แต่ว่าสีที่ขาวแบบขาวบริสุทธิ์แล้วก็แบบ ไส้ของเขาเป็นสีเขียวเนี่ยมุมเกษตรก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะคะสำหรับสีนี้เนาะเป็นอีกสีหนึ่งที่มุมเกษตรชอบนะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบดอกบันเดียนัมสีขาวนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ จริงๆสีขาวที่สวนมุมเกษตรเนี่ยก็มีอยู่หลายต้นเลยนะคะ มีอยู่หลายต้นแต่ว่า สีขาวแบบนี้เพิ่งมีเป็นต้นแรกนะคะเนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะคอลเลกชันสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะวันนี้มุมเกษตรก็มีสีขาวอีกตัวหนึ่งมาผสมนะคะ ตัวนี้นะคะดอกเขาอาจจะยังบานไม่สุดเพราะว่าเขาเพิ่งจะแย้มวันนี้เองนะคะสำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะคะ จะมาผสมกับ ตัวสีขาวตัวนี้นะคะ ดูซิว่าลูกของเขาออกมาจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ถ้าใครที่อยากได้สีอื่นๆนะคะ ถ้ามีสีอื่นก็สามารถที่จะเอามาผสมได้เนาะแต่ของมุมเกษตรเนี่ยวันนี้บันเดียนัมบานแค่สองต้นนี้นะคะ มุมเกษตรก็คงจะเอาเขามาผสมกันนะคะ หรือว่าใครที่บันเดียนัมไม่บานนะคะแคคตัสตัวอื่นอย่าง อ๋อไม่ใช่แคคตัสตัวอื่นนะคะ สายพันธุ์ยิมโนตัวอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเอามาเข้าคู่ผสมได้นะคะสำหรับบันเดียนัมเนาะก็เป็นตระกูลยิมโน ถ้าเกิดว่า ไม่มีคู่ผสมนะคะ สามารถที่จะเอาไปผสมกับ LB ผสมกับยิมโนคาไลเซียม หรือว่าหนังช้างอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเข้าคู่ได้หมดเลยนะคะสำหรับยิมโนบันเดียนัมนะคะ หรือว่าพวกออกโชหรือว่าพวกจานบินอะไรเงี้ยตระกูลยิมโนสามารถที่จะเข้าคู่กันได้หมดนะคะเราก็จะได้ลูกผสมออกมานะคะเนาะนี้มุมเกษตรก็เอาบันเดียนัมสีขาวนะคะ มาอวดเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ